ทุกคนค่ะวันนี้สาวพิจิตรจะพามาเบิ่งเห็ดนางรมด้วยจ้ะเห็ดนางรมนะคะ เห็ดนางรมออกแล้วนะคะ วันนี้สาวพิจิตรขับรถเข้ามาในสวน ก็มาเจอพอดีนะคะ มาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ได้เก็บอยู่เด้อจ้าพอได้อยู่นี่ได้อจ้ะทุกคนค่ะ สาวพิจิตรจะเอาถุงมา นี่เด้อจ้าเดี๋ยวจะเก็บให้เบิ่งเด้อค่ะ นี่นะคะ ก็ เห็ดกำลังดอกกำลังสวยเลยเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ ดอกกำลังงาม สาวพิจิตรบ่ได้เอามีดมาได้อจ้ะนี่ เห็นบ่ดอกกำลังสวยเลยเด้อค่ะ นี่นะคะ ดอกกำลังอ่อนๆสวยๆเอาไปแกง อร่อยมากเลยนะคะ นี่เด้อจ้ะ นี่มันยังน้อยอยู่เฮาเอาแต่ดอกใหญ่ๆไปนี่นะคะ นี่นะคะ ทุกคน ดอกสวยมากเลยเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ก็ดอกกำลังงามค่ะ ทุกคนค่ะ ดอกกำลังงามกำลังพอแกงเลยเด้อพี่น้องเอ้ยผัดกินแซ่บๆเด้อจ้ะ ผัดกินอร่อยมากเลยนะคะ สาวพิจิตรบ่ได้เอามีดมาอืม นี่ค่ะเบิ่งมันดึงได้บ่ นี่ค่ะอึดได้อยู่นะคะ นี่นะคะ จะต้มยำนะคะ ทุกคนค่ะอันนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวสาวพิจิตรต้มยำใส่เห็ดนิดหน่อย ได้มาแล้วแล้วก็ไปทำนะคะ นี่ค่ะ ไปเก็บมามื้อนี้ได้จ้ะพี่น้องค่ะ เก็บมาอาบน้ำเสร็จว่าจะเอาไปต้มยำใส่ลูกชิ้นปลาเอาแค่นี้พอละกินคนเดียวนะคะ เดี๋ยวจะลองทำยำเห็ดรวมไปเลยนะคะ ต้มยำเห็ดรวมหาดอกเล็กๆนี่ค่ะ สาวพิจิตรก็จะเอาดอกน้อยๆไปเฮ็ดต้มยำเลยล่ะค่ะ พี่น้องค่ะ ต้มยำไอ้ ไอ้นั่นนะคะ ต้มยำไอ้แบบ เหมือนต้มยำกุ้งนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ นี่สาวพิจิตรจะใส่ไอ้ ไอ้นั่น ไม่ใส่เยอะนะคะเนี่ยเดี๋ยว ก็มีเห็ดไอ้นี่ค่ะ มีเห็ดไอ้ ผึ้งหวานกับเห็ดใน เห็ดนางรมนะคะ ได้มาเดี๋ยวไปทำเลย นี่ค่ะ ใส่หน่อยเดียวพอแล้วนะพี่น้องจ๋า สาวพิจิตรก็ได้เครื่องต้มยำก้อนมาจากเมืองไทยได้จ้ะ ใส่ไปเลยก้อนนึงเลยค่ะพี่น้องค่ะ ไอ้ต้มยำกุ้งแล้วนี่แหละพี่น้องนี่เด้อสาวพิจิตรก็ง่ายๆโลดนี่ แล้วก็ ไอ้ใส่รากผักชีไปเลยนะคะ ไอ้เดี๋ยวจะหั่นมันจักหน่อยกันลูก นี่ค่ะก็แช่แข็งไว้นะพี่น้องนะจานนี้ ก็ใส่ไปเลยนี่ก็ข่านะคะ ใส่ไว้ นี่จ้ะ ไปได้เห็ดมาค่ะทุกคนค่ะ ไปได้เห็ดมา ไปได้เห็ดมาก็ต้มเลยสิคะ ทำง่ายๆไม่ต้องทำยากมากมาย ใส่มะเขือเทศไปเลยพี่น้องจ๋าง่ายๆสุดนะคะ เดี๋ยวสาวพิจิตรเอาเห็ดไปล้างแป๊บนึง ค่ะ สาวพิจิตรจะลวกด้วยค่ะ ลวกก่อน สาวพิจิตรจะลวกเห็ดก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ สาวพิจิตรจะลวกมันก่อน ขอลวกเห็ดก่อนนะจ้าทุกคนค่ะ ขอลวกเห็ดก่อนนะคะ น้ำก็เดือดละ น้ำต้มยำเราก็เดือดละ ใส่น้ำมะขามเข้าไปนะคะ ใส่ลูกโดดเข้าไป กินง่ายๆได้จ้ะ ทำง่ายๆ นี่ แต่ว่าสาวพิจิตรจะขอลวกเห็ดก่อน นี่ค่ะ ขอลวกเห็ดจะเข้ากันเด้อจ้า นี่นะคะ ค่ะทุกคนค่ะ นี่สาวพิจิตรลวกเรียบร้อย ใส่ไปสิคะ น่าอร่อยไหมทุกคน ลองดูค่ะ น่า น่าอร่อยไหมคะ อืมน่าอร่อย น่าอร่อยแซ่บๆเลยเบิ่งเด้อจ้ะ จะให้เบิ่ง นี่เห็นไหมคะ ต้มยำเห็ดสาวพิจิตร ง่ายมาก ชิมก่อน อร่อย อร่อย แซ่บค่ะทุกคนค่ะ อืม อร่อย ใส่น้ำตาลแล้วก็ นี่ค่ะ ใส่ในสิ่งที่เรามีนะจ๊ะทุกคนค่ะ <laughs> สาวพิจิตรใส่ในสิ่งที่สาวพิจิตรมีนะคะ นี่ค่ะ ก็ ใส่ไอ้ ใส่ใบตั้งโอเลยค่ะ เพราะว่ามันมีแบบนี้นะคะ มีแบบนี้ใส่แบบนี้ จบ สาวพิจิตรปิดไฟแล้วนะคะ จบนะคะ จบจบ นี่ น่ากินมากเลยเห็นไหมคะ นี่ค่ะ อืม ใส่มะนาวไปนิดนึง แซ่บค่ะ ก็ต้มยำเห็ดนี่ค่ะ ต้มยำเห็ดที่เขาไปหามาเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ น้ำจึงนองกินง่ายๆทุกคนค่ะ กินง่ายๆแล้วก็สาวพิจิตรก็มี มาค่ะมากินต้มยำเห็ดน้ำกันเนาะจ้ะ ก็ต้มยำเห็ดนี่เยอะมากเลยไปเก็บมาวันนี้นะคะ ไปเก็บมามื้อนี้ได้จ้าทุกคนค่ะ อยู่คนเดียวลุงไปทำงานวันเกิดนะคะเดี๋ยวถามว่าลุงไปไหน นี่ค่ะ ใส่ลูกชิ้นอืม อร่อยนะคะ อร่อย ใส่ใส่ลูกชิ้นปลาด้วยจ้ะพี่น้องค่ะ อืม อร่อยมาก กินเยอะมากเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ อันนี้ก็เห็ดผึ้งหวานเนาะ เห็ดผึ้งหวาน ไอ้นี้เห็ดผึ้งหวานแล้วก็เห็ดนางฟ้านางลมนะคะ แล้วก็เห็ดมันปู ดูซิว่าจะอร่อยไหม อืม อร่อยมากค่ะ อร่อยมากเลย แล้วก็เดี๋ยวจะกินเห็ดมันปูให้ดูนะคะ อร่อยไหมเห็ดมันปูเอ่ย แต่สาวพิจิตรลวกนะพี่น้องจ๋า ลวกมันก่อน แล้วค่อยใส่ อือหือ ขอบอกว่าอร่อย จะดังกรุบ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  ค่ะพี่น้องค่ะ ดังกรุบกรุบเลยค่ะพี่น้อง อืม แซ่บ นี่นะคะ เห็ดมันปูที่สาวพิจิตรไปหาวันนี้นะคะ นี่ อือหือ เลิศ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  สาวพิจิตรแกงแกงไอ้ทางอีสานบ่ค่อยแซ่บเลยจ้ะ มักต้มยำมากกว่าพี่น้องค่ะ แกงบ่ค่อยแซ่บ แต่ว่าต้มยำทั้งทั้งไอ้ใส่ต้มคือต้มยำกุ้งเนี่ยแซ่บอยู่ค่ะ อร่อย นี่ค่ะพี่น้องค่ะ หามาแล้วก็เอามาเฮ็ดกินนะจ๊ะ ขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ติดตามสาวพิจิตรก็จะไลฟ์สดบ้างแล้วก็จะหามาแล้วก็จะมาทำให้กินว่ามันทำแบบไหนหรือกินอร่อยไหมคะบ๊ายบายได้จ้า อยู่ดีมีแห้งกะกระดูกหมูกระหลายยุ่นเห็นไหม <laughs> ค่ะ สวัสดีได้ค่ะ บ๊ายบายจ้า